กระดาษใหม่ครูเปิดไม่ค่อยได้มือครูไม่ค่อยเหนียว จะขอ ก็รีบขอ ยิ้มทำไมนัน นันยิ้มทำไม ยิ้มส่งซิกครูทำไม ฮะ วันนี้ครูไม่เล่นมุกอะไรหรอก
ก็ ไม่มีปัญหาค่ะ
ใจเย็นใจเย็น <laughs> มีปัญหาไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีปัญหาเรื่องอะไร
เรื่องคีย์
เรื่องจะขอหรือว่าเรื่องคีย์
เรื่องคีย์ค่ะ
<laughs> มีปัญหาเรื่องอะไร <laughs> มีปัญหาเรื่องอะไร
ครูไม่เล่นวันนี้ครูไม่เล่นเนี่ย
วันนี้ครูไม่เล่นครูบอกแล้วครูแค่จะถามว่ามีปัญหาเรื่องอะไรจะขอเปลี่ยนคีย์ไหมครูบอกงี้
อ๋อ
อ่าแล้ว
ไม่เปลี่ยนค่ะ
อะไรลูก
ไม่เปลี่ยนค่ะ
ไม่เปลี่ยนนะครับ คือไม่เปลี่ยนคีย์หรือไม่เปลี่ยนใคร
ไม่เปลี่ยนใจค่ะ
ไม่เปลี่ยนใจอ่ะ อ่า อันนี้แค่น้ำจิ้ม น้ำจิ้ม ระหว่างวิก มีมีมากกว่านี้อีก เอาโอเค ถ้างั้นเพลงนี้เอาให้มันกุ๊กกิ๊กน่ารักให้ได้อ่าอ่า ต่อไปเพลงนี้อยากฟัง